ย้ายทะเบียนบ้านออนไลน์ทำได้เองในมือถือ พี่น้องประชาชนที่ต้องการย้ายชื่อจากทะเบียนบ้านหนึ่งไปอีกทะเบียนบ้านหนึ่งนะครับ ท่านสามารถทำได้ทางระบบออนไลน์ด้วยโทรศัพท์มือถือของท่านเองนะครับ วิธีการก็คือใช้การแจ้งขอผ่านแอปไทยดี ซึ่งเป็นของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะครับ เราต้องมีแอปไทยดีนะครับ ดาวน์โหลดแอปไทยดี และลงทะเบียนยืนยันตัวตน รวมถึงเจ้าบ้านทะเบียนบ้านที่เราจะย้ายไปอยู่ ก็ต้องมีแอปไทยดีนะครับ โดยการดาวน์โหลดแอปไทยดีลงในโทรศัพท์มือถือ และทำการลงทะเบียนยืนยันตัวตน ด้วยการสแกนใบหน้าและสแกนบัตรประชาชนนะครับ เมื่อทั้งเราและเจ้าบ้านที่เราจะย้ายบ้านไปอยู่ในทะเบียนบ้านเขามีแอปไทยดีทั้งคู่แล้ว เราก็เข้าไปในแอปไทยดีนะครับ และเข้าไปกรอกข้อมูลขอย้ายไปอยู่ในทะเบียนบ้านของเจ้าบ้าน ท่านก็กรอกข้อมูลของเจ้าบ้าน เลขบัตรประจำตัว สิบสาม หลัก ชื่อนะครับ รวมถึงทะเบียนบ้านตามแบบฟอร์มในแอปไทยดีนะครับ เมื่อท่านกรอกและส่งข้อมูลไปเสร็จ เจ้าบ้านก็จะเห็นข้อมูลในแอปไทยดีนะครับ เจ้าบ้านทำการอนุมัติ จากนั้นข้อมูลจะส่งไปที่เจ้าหน้าที่ของทางกรมการปกครอง อาจจะใช้เวลาสัก สองถึงสาม วัน เมื่อเจ้าที่ตรวจสอบข้อมูลถูกต้องเรียบร้อยแล้วก็ทำการอนุมัติ ก็เป็นอันย้ายชื่อจากทะเบียนบ้านหนึ่งไปอีกทะเบียนบ้านหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งทะเบียนบ้านท่านก็สามารถเปิดในแอปไทยดีได้เลยนะครับ และถ้ามีเวลาเจ้าบ้านก็นำสมุดทะเบียนบ้านไปอัปเดตได้ณที่ว่าการอำเภอนะครับ แต่ว่าในระบบออนไลน์ในแอปไทยดีก็จะขึ้นโชว์แล้วว่าท่านย้ายชื่อไปอยู่ทะเบียนบ้านอีกทะเบียนบ้านหนึ่งเรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าเป็นเอกสารทางราชการนะครับ แอปไทยดีโดยกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะครับ ดาวน์โหลดมาไว้ในโทรศัพท์ ดาวน์โหลดฟรี ใช้ฟรี ปลอดภัยแน่นอน เพราะเป็นแอปของทางหน่วยงานราชการนะครับ ในแอปไทยดีก็จะมีทั้งบัตรประชาชนดิจิทัล ทะเบียนบ้านดิจิทัล รวมถึงการโอนย้ายทะเบียนบ้านจากทะเบียนบ้านหนึ่งไปอีกทะเบียนบ้านหนึ่งได้เลย ด้วยระบบออนไลน์ ทั้งหมดทำได้เองในมือถือของเรา